I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on the gas, never stop.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางสล็อตนะคุณผู้ชมนะกับแอดชายเจ้าเก่าเจ้าเดิมวันนี้เรามาในเกมสาวถ้ำของค่าย PG นะครับหรือลูกรักของแอดนั่นเองคุณผู้ชมวันนี้เรามาในทุน100 บาทนะครับผมเริ่ม bet กันไปที่สัก1 บาทคุณผู้ชมไปทุนน้อยร้อยเปอร์หรือเปล่าวันนี้ยังเหมือนเดิมหรือเปล่ายังเอาทรงหรือเปล่าหรือเราจะเจ๊งกันอีก ไปสวยๆ ทุนน้อยก็มีหัวใจดิคุณผู้ชม เล่นยังไงให้บวกมาดูกันเลยครับผม ก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะไม่แนะนำให้เล่นตามเด้อสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแนวทางสล็อตเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยคุณผู้ชมก็ฝากกันด้วยแต่ลั่นมาแล้วที่30 บาท 85 สตางค์ครับผมก็เปิดได้ดีคุณผู้ชมเปิดได้ดีกันอีกเช่นเคยนะ ส่วนมากก็นี่แหละคุณผู้ชมเข้ามาแรกๆก็จะแจกหน่อยหลังๆก็จะดูด ตามสเต็ป แต่วันนี้เราจะรอดหรือเปล่าหรือเขาจะดูดสุดเลยหรือเขาจะบวกสุดเลย เคแถวแรกเพื่อนเคแถวแรกเคมาสวยๆแล้วเป็นวายดอกนี้คุณผู้ชมยังไงปั๊บ10อีกหนึ่งดอกแล้วยังไงครับผม โอ้โหไม่ต่อคุณผู้ชมมีวายไม่ต่อไม่เป็นไรแต่ลั่นมาแล้วที่46 บาทคุณผู้ชมก็ถือว่าเอาเรื่องนะยังไงต่อปั๊บ น้ำเงิน โอ้ยมีเจคุณผู้ชม แล้ว10อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แล้วไง ปึ๊บเขียวแล้วเป็นวายครับดอกนี้ยังไงต่อครับผมมีวาย แล้วต่อเปล่าต่อเปล่าโอ้โหไม่ต่อคุณผู้ชม ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ใครมีสูตรเด็ดสูตรดีก็แนะนำกันด้วยนะครับผมเร็วๆนี้เดี๋ยวมีกิจกรรมมาเล่นกันก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดกิจกรรมแจกนะครับผมแจกนะ เขียวไปแล้วเป็นวายแล้วยังไงปั๊บสวยสวยหนึ่งดอกแล้วยักษ์ชมพูออกไหม ชมพูออกไหมชมพูออกหรือเปล่าออกไหมเพื่อนโอ้โหจะออกไหม ออกไหม โอ้ยชมพูออกหรือเปล่า ออกดิคุณผู้ชมออกไปแล้ว148 บาทคุณผู้ชมเอาเรื่องว่ะแล้วไงต่อ เจแถวแรกมาคอมโบสวยๆนี่หนึ่งดอกครับผมคูณ10ไปแล้วคูณ10ไปแล้วลูกรัก อุ้ยของจริงคุณผู้ชมวันนี้มาดีจัดด้านไปแล้วที่363 บาทคุณผู้ชม เอาเรื่องสุดๆจังหวะนี้ปรับ bet ไปที่2 บาท10หมุนก่อนเลยครับผม หรือลองไล่ bet ดีดูคุณผู้ชมไม่เสียหายถ้าเกิดมันไม่ลั่นก็ปรับ bet มา1 บาทเหมือนเดิมเพราะว่ามันลั่นดีดิ เราจะเอาตรงที่มันแตกดีนะ bet ไหนที่แตกดีก็ย้ำที่ bet นั้นนะคุณผู้ชมนะ แต่แอดก็ปรับหาดูนะเผื่อมันจะดีกว่าเดิมโลภมาดิ โลภมาดิ ยังไงปึ๊บ ก็ใครที่อยากติดตามกันก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องทางกันด้วยนะครับผมที่เพจ Facebook นะคุณผู้ชมนะ เพจชื่อว่าจานชายสล็อตนะครับผมคุณผู้ชมก็เข้าไปกดติดตามกันด้วยหรือเข้าไปกดติดตามช่องหลักแอดได้นะครับผมที่จานชายสล็อตนะ ช่องทาง YouTube เหมือนกันนะครับผมฝากกันไว้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ ยังไงน้ำเงินออกสวยๆปั๊บ เผื่อมีแนวทางใหม่ๆมานำเสนอกันมาเล่นให้ดูกันแล้วยังไงปุ๊บโอ้โห55 บาท 70 สตางค์คุณผู้ชมเอาเรื่องกระเบื้องแตกเจโอ้โหแล้วเป็นคิวแต่ได้อยู่คุณผู้ชมเอาอยู่แล้วเจออกแน่นอนดอกนี้ปั๊บทางหน้าไปดิแล้วต่อไหมที่เขียว โอ้โหเขียวไม่ออกคุณผู้ชมแถว3ไม่เข้าแต่ลั่นไปแล้วที่119 บาทเอ้ยเบ็ด2 บาทก็เอาเรื่องเหมือนกันคุณผู้ชม ทำเป็นเล่นไป โอ้ยเขียวดอกนี้36 บาทโอ้โหแต่ได้น้อยอ่ะตัวคูณไม่มีคุณผู้ชม แต่ก็เอาอยู่43 บาทก็เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องเอาเรื่อง สำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่วันนี้ก็เรามาทุน100 บาทคุณผู้ชมนะตอนนี้ก็เริ่มบวกกันแล้วแหละนะ ต่อไปจะดูดหรือเปล่า ก็ <laughs> ต้องไปลุ้นกันอีกทีคุณผู้ชม ยังไงเขียวไปสวยๆแล้วเคแถวแรกไหมอุ้ยแต่มีวาย10ออกแล้วเคแถวแรกไหมยังไม่รู้เรื่องเคยังไม่ออกเคไหมโอ้โห เคมาเข้าแถว3คุณผู้ชมลุ้นเค แต่ก็ลั่นอยู่ ปรับเปลี่ยนไปคุณผู้ชมซื้อดู ซื้อน้อยเกิน ซื้อสัก5 บาทไป250ได้อยู่ได้อยู่ ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด นี่10หมุนคุณภาพคุณผู้ชม วู้ลุยลุย ไป10หมุนคุณภาพเรา เบ็ดน้อยร้อยเปอร์หรือเปล่า จะได้รู้ว่าทุนน้อยก็มีหัวใจ นี่แน่ยังไงเพื่อนปั๊บ ต่อเปล่า ปั๊บ สวยๆอีกสักดอกแล้วยังไง ดอกนี้ ปั๊บแล้วเป็นวาย ปึ๊บสวยๆไหม สีไปสวยๆกับเขียวแล้วไงน้ำเงินเพื่อนน้ำเงินน้ำเงิน อุ้ยขอน้ำเงินหน่อยได้เป้าน้ำเงินได้เป้าน้ำเงินมาคุณผู้ชมเอาเรื่องสุดๆแล้วยังไงต่อไหมต่อไหมอุ้ยไม่ต่อแต่ลั่นไปแล้วที่810 บาทคุณผู้ชม โอ้โห 1,225 บาทนะ อุ้ยดอกเมื่อกี้810 บาทเลยนะน้ำเงินนะคุณผู้ชมทำเป็นเล่นไป ของจริงจัดว่ะ เฮ้ย ของจริง เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะบวกแล้วดิคุณผู้ชม ทุน100บวกมาแค่นี้ก็สุดแล้ว ยังไง ปั๊บเคกับทองไปที่สวยแล้วเขียวแถว2มา1ดอกแล้วคิวแถว3มาเป้ามาเป้าโอ้โหไม่มา โอ้ย จ่ายสุดถือว่าจ่ายสุดนะคุณผู้ชมนะถึงไม่เยอะแต่แอดว่าสุดแล้วนะ โอ้ย1,436 บาทเฮ้ยทำเป็นเล่นไปซื้อมา250แต่คุณผู้ชมยังไงก็บวกว่ะ อุ้ย500น้อยไปซื้อสัก30ไป 1,500กำลังดีคุณผู้ชมไป มา ดอกออินจะล่วงหรือจะรอดก็ดอกนี้เลยคุณผู้ชมมาลุ้นกันเลยครับผม ถ้าบวกก็ได้เลิกอะไม้นี้ ว่าวไป1ว่าวไป2ใจคอไม่ค่อยดี ว่าวไป3เฮ้ยเกินไปเป้าอย่าบอกว่าถึงเวลาแล้วนะโอ้โหถึงเวลาลงคันค่ายแล้วสินะ เฮ้ยอย่าทำแอด ยังไงปึ๊บโอ้โห เอ้ยเคมาสวยๆ1ดอกแล้ว10มาแถว2เพื่อนอย่างนี้แหละต้องรอดป่ะ แอดต้องรอดยังไงปั๊บ ต่อไหมต่อไหมเอ้ยอย่าหน่วงดิใจคอไม่ค่อยดีคุณผู้ชมเอ้ยดู PG ฮัลโหลโอ้โหน้ำเงินไม่มีแถวแรกคุณผู้ชม อุ้ย702 บาทเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นคูณ12แล้วมีลุ้นคุณผู้ชม แล้วอีก2หมุนจะได้ลุ้นหรือเปล่าเจมาสวยๆแล้วเป็นเคเป็นเคแถว3อย่างนี้แหละเพื่อนสวยๆแล้วมีวายครับผมจังหวะนี้อุ้ยน้ำเงินสวยๆแล้วเป็นวายต่อ ขอไปต่อหน่อยขอไปต่อหน่อยเพื่อนเขียวมาเอ้ยยื้อชีวิตถือว่าต่อชีวิตกัน เฮ้ยเหลืออีก2หมุนคุณผู้ชมแต่ลั่นไปแล้วที่ 1,278 บาทที่ดอกเมื่อกี้นะ อุ้ยขอต่อหน่อยนะเป้าล่ะ โอ้โหคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรเราถือว่าบวกแล้ววันนี้นะแล้วก็สุดแล้วดิทุน100 บาทที่จะเอาอะไรเยอะแยะแค่นี้ก็ฉ่ำแล้วคุณผู้ชมมันหวาน1ดอก 2,042 บาทดิ ชิวๆปัดเศษไปคุณผู้ชม อยู่ในช่วงปัดเศษนะครับผมนะ ไปปัดเศษที่5 บาทเรียบร้อยครับผมโอ้โหถ้าไปต่อคงจะเจ๊งกันดูดขนาดนี้ <laughs> ก็เรียบร้อยคุณผู้ชมก็ทุน100 บาทบวกมา 2,600 บาทกำไรก็ 2,500 บาทนะคุณผู้ชมนะก็บวกเล็กบวกน้อยก็ถือว่าบวกนะครับผมใครที่ปั่นอยู่ใครที่บวกก็ขอให้เลิกนะผู้ชมไม่แนะนำให้ไปต่อนะบวกเล็กบวกน้อยก็ยังดีกว่าลบนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้กันด้วยก่อนไปนะ